ในการเจาะรูอย่างเงี้ยมันก็เหมือนจะเจาะง่ายเนาะซึ่งใครๆก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาที่เราจะเจอกันเนาะคืออย่างแรกครับรอยมันจะไม่ค่อยสวยแล้วก็ รอยด้านล่างด้วยนะจะแตกแบบนี้แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอก็คือมันจะเจาะแล้วไม่ตรงนะอย่างตัวเนี้ยผมพยายามเล็งให้มันตรงแล้วแต่มันก็ยังคงเบี้ยวอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราเจาะลงไปอย่างนี้เห็นไหมครับมันก็จะเฉียงๆไปทางด้านซ้ายมือของผมซึ่งไอ้ปัญหาพวกนี้มันสามารถแก้ได้ง่ายๆนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละข้อเลยนะครับว่ามันมีเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้ยังไงบ้าง ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเจาะไม้เป็นหลักเนาะหรือว่างาน woodworking ซึ่งมันก็อาจจะ adapt นะครับไปใช้กับในงานเจาะอื่นๆได้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือในการเลือกดอกสว่านให้เหมาะสมนั่นเองข้อนี้มันก็เป็นพื้นฐานที่เราหลายคนรู้กันดีอยู่แล้วเนาะมันก็จะมีดอกสว่านหลายแบบมากนะครับเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของการเจาะไม้ดีกว่าที่เรามักจะหยิบสลับกันบ่อยเนาะก็คือเรามักจะหยิบตัวดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับมาเจาะไม้นั่นเองเนาะซึ่งถ้าถามว่ามันเจาะได้ไหมแน่นอนว่ามันสามารถเจาะได้อยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือรอยมันจะไม่สวยนะครับและมันก็ไม่มีตัวนำศูนย์ด้วยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับดอกเจาะไม้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะโดยดอกสว่านเจาะไม้เองก็จะมีหลายชนิดนะแต่ว่าหลักๆก็คือเขาจะมีเหล็กนำศูนย์เหมือนกันซึ่งข้อดีของตัวนี้เวลาเราเจาะมันก็จะให้ในเรื่องของความแม่นยำแล้วมันก็จะไม่เคลื่อนเนาะเวลาเราเจาะลงไปนะครับมันจะเป็นหมุดนำได้ดีเลยแต่ถ้าเป็นดอกเจาะเหล็กเนี้ยมันจะไม่มีนะครับ เวลาเราเจาะโอกาสที่มันจะเคลื่อนจากตำแหน่งที่เราเจาะหรือว่าเจาะลงไปแล้วรอยแตกอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่านะ ผมจะยกตัวอย่างในการเจาะไม้อัดแล้วกันผมมาร์กจุดไว้สัก2จุดตรงนี้ กับตรงนี้ นะครับเวลาเล็งมันก็จะเล็งค่อนข้างยากนะถ้าเป็นดอกเจาะเหล็ก โอเคนะครับอันนี้คือดอกเจาะเหล็กเนาะมาดูกันที่เจาะไม้ครับ ดอกเจาะไม้เขาจะมีตัวเหล็กนำศูนย์นะเราก็วาง mark จุดตรงกลางได้เลย เห็นไหมครับอันนี้ผมเจาะแบบว่าไม่ได้เน้นให้มันสวยมากนะเจาะแบบเจาะปกติเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าสามารถเจาะให้มันสวยกว่านี้ได้ไหมได้นะครับแต่นี้มาดูถึงความต่างกันก่อนอย่างที่เห็นเนาะอันนี้เป็นดอกเจาะเหล็กนะครับอันนี้ดอกเจาะไม้อย่างแรกคือรอยด้านบนมันก็จะ ไม่เหมือนกันละตัวดอกเจาะไม้จะสวยกว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่ามุมการเจาะหรือว่าคมตัดเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันมาที่ข้อต่อมาครับนั่นก็คือในเรื่องของคุณภาพของ ตัวดอกสว่านนั่นเอง ซึ่งข้อนี้ก็มีผลไม่มากก็น้อยเนาะแล้วแต่ว่าดอกที่เราเลือกนะบางทีคุณภาพไม่แพงมากก็เจาะได้ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวัสดุไม้และก็วิธีการเจาะอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะเทียบกันให้ดูระหว่างตัวดอกคุณภาพที่ออกแบบมาเป็นดอกเจาะไม้แบบปกติพื้นฐานเลย แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะครับเขาออกแบบมาสำหรับเจาะไม้แบบพิเศษหน่อยนะครับ อย่าง2ดอกเนี้ยมุมมันจะต่างกันนิดหน่อยแต่คล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะเจาะเทียบกันให้ดูนะ เริ่มกันที่ดอกปกติก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ อันนี้ผมพยายามจะเจาะให้มันสวยที่สุดเลยนะ โอเค อันนี้ผมก็เจาะตัวอย่างออกมาเรียบร้อย อันนี้เป็นดอกราคาแบบปกติเลยไม่ได้แพงมากนะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นดอกแพงนะครับ ดอกหนึ่งก็ประมาณหลักร้อย อันนี้หลักสิบ ซึ่งถ้าให้ดูในเรื่องของรอยตัดเนาะมันก็จะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆนะครับ ไอ้ตรงดอกที่มีราคาถูกกว่าตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ยังคงมีรอยไม้ขึ้นมาอยู่นิดนึง แล้วก็การเจาะมันจะเจาะ ค่อนข้างช้า แต่พอเป็นดอกเจาะไม้มีราคาแพงหน่อยออกแบบมาดีหน่อยก็คือมันจะเจาะกินได้เร็วนะครับหนึ่งนะสองก็คือรอยเขาจะสวยมากนี่ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือความต่างของตัวดอกสว่างระหว่างราคาทั่วไปกับราคาแพงหรือว่าดอกสว่านที่เขาออกแบบมาสำหรับเจาะไม้ที่ดีๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีความต่างกันอยู่นิดนึง แต่ถามว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ไม่ได้จำเป็นเนาะสำหรับในข้อนี้ อันนี้เราก็แก้ได้นะครับ ก็คือใช้กระดาษทรายลบๆก็ โอเคเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ข้อต่อมานะครับนั่นคือเวลาเราเจาะต้องควบคุมแรงกดและก็ความเร็วรอบสว่านให้ดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเรากดแรงไปนะครับรอยก็จะไม่สวยรูก็จะไม่สวยนะครับ หรือดอกสว่านอาจจะหักได้นะครับ หรือถ้าเรากดหมุนเร็วไปนะครับ มันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ ก็คือรอยจะไม่สวยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันรอยสวยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องค่อยๆเจาะนะ ก็คืออย่ากดมันแรงไปทีเดียวนะครับ กดลงไปแบบนี้ นะครับในช่วงแรกเราต้องให้มันกินแบบช้าๆเราจะได้รอยที่สวยนะครับบาดแผลเขาจะไม่ได้ฉีกมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากดแรงไป เห็นไหมครับแน่นอนว่าบาดแผล มันจะฉีกแบบนี้เลยนะครับข้อนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็พยายามแค่ค่อยๆกดเนาะสว่านมันสามารถปรับรอบได้อยู่แล้วนะครับข้อต่อมานะครับก็คือหาวัสดุมารองชิ้นงานที่เราจะเจาะนั่นเองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้รอยมันแตกเนาะหรือว่าให้รอยมันสวยนั่นเองซึ่งตรงด้านบนเราสามารถควบคุมได้อยู่แล้วเนาะก็คือค่อยๆกดลงไปนะครับบาดแผลมันก็จะสวยละแต่ถ้าเกิดว่าเราเจาะทะลุลงไปนะครับด้านล่างมันก็จะเกิดแผลฉีกแบบนี้เนาะซึ่งมันก็มีวิธีการแก้ง่ายๆนะครับก็คือหาไม้มาลองแค่นั้นแหละหรือว่าจะ เจาะนะครับสลับฝั่งก็ได้นะถ้าเกิดว่าผมต้องการเจาะรูนะครับผมก็มาวางแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้รูที่เราเอาไม้รองส่วนนี้ไม่ได้รองเห็นไหมรอยแตกมันก็จะต่างกันแค่นี้วิธีการแก้นะครับจุดนี้ง่ายมากเลยนะครับมาดูกันที่ข้อต่อมาครับนั่นก็คือการ mark ตำแหน่งก่อนเจาะนั่นเองซึ่งข้อนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้อง mark กันอยู่แล้วแต่ว่า ในงานเจาะไม้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ตัวดอกเจาะเหล็กครับใช้งานเจาะไม้บ่อยๆแนะนำว่าให้เราใช้ตัวเหล็กตอกนำศูนย์ก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวดอกสว่านมันเคลื่อนเวลาเราเจาะเพราะว่าตัวดอกเจาะเหล็กเวลาเราเจาะมันโอกาสที่มันจะแบบดิ้นซ้ายดิ้นขวาได้มันมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ตัว เหล็กนำศูนย์ mark จุดลงไปแบบนี้นะครับแล้วเราถึงจะเจาะลงไปได้เนาะ เวลาวางนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาได้เนี่ยเวลาเราเจาะเนาะมันก็จะได้ตรงตำแหน่งเป๊ะนะเพราะว่าถ้างานไม้มันคลาดเคลื่อนนิดนึงมันก็เสียหายมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดอกสว่านเจาะไม้อยู่แล้วนะครับก็แค่ตีเส้นแล้วก็เอาตัวดอกสว่านนะครับไปวางเจาะได้เลยเนาะเพราะว่ามันมีตัวเหล็กนำศูนย์อยู่แล้วนะครับมาต่อที่ข้อต่อมานะครับนั่นก็คือในเรื่องของการใช้ตัวจิ๊กน้ำเจาะนะครับหรือว่าใช้สว่านแท่นเจาะนั่นเองนะครับข้อนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความแม่นยำในการเจาะเพราะว่าปกติแล้วการที่จะถือสว่านนะครับเจาะแล้วให้มันตรงได้ฉากที่เราต้องการมันยากมากนะซึ่งข้อนี้แก้ได้ง่ายๆครับก็คือต้องมีจิ๊กนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นจิ๊ก DIY ที่ทำขึ้นมาเองหรือว่าจะซื้อสำเร็จรูปมาใช้ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไซส์สว่านแท่นเจาะนั่นเองนะครับอันนั้นก็แม่นยำมากที่สุดแหละข้อนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เนาะมันจะมีผลในเรื่องของการเจาะนะครับรูที่เราต้องการที่จะใส่เดือยถ้าเกิดว่าไม่มีจิ๊กเนาะการจะใส่เดือยมันประกอบยากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ฉากนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ทำขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะก็เอาไม้นะครับมาเจาะรูสว่านขนาดตามที่ผมต้องการได้เลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็วางไป แค่นี้นะครับแล้วก็ลองเช็ค องศาหรือว่าฉากกันดูได้เลย ประมาณนี้นะครับมันก็จะได้ฉากที่เราต้องการเนาะอันนี้คือวิธีการทำให้มันตรงแบบง่ายๆละซึ่งมันก็จะมีหลายวิธีนะก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะสำหรับในมุมนี้หลายคนก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีที่ ได้ผลดีที่สุดก็คือต้องมีจิ๊กนั่นแหละนะครับหรือว่าสว่านแท่นนั่นเองนะครับในเรื่องของการเจาะให้มันตรงนะหรือใครที่มีประสบการณ์หน่อยนะครับหรือว่าคุ้นชินกับเครื่องมืออยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะแต่ยังไงถ้าต้องการความแม่นยำที่สุดก็คือต้องมีจิ๊กอยู่ดีนะครับมาต่อที่ข้อต่อมานะครับก็คือเวลาเราเจาะลงไปแล้วมันก็จะรอยจะไม่ได้สวยเนียน 100% เนาะวิธีที่เราทำได้ก็คือในเรื่องของการขัดเก็บรอยนั่นเองนะครับเกิดว่าเราเจาะลงไปแล้ว แบบนี้นะครับมันก็ยังคงไม่เนียน 100% ก็คือเก็บงานนะครับใช้กระดาษทรายหรือว่าใช้อะไรก็ได้เนาะเก็บขอบลบมุมนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆก็คือใช้พวกดอกสว่านลบมุมนั่นเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เก็บอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นรอยที่เราต้องการจะโชว์ชิ้นงานนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้รอยที่สวยงามแล้วเนาะก็ทั้งหมดมีประมาณนี้7ข้อด้วยกันนะครับก็เป็นวิธีเป็นพื้นฐานง่ายๆเนาะสำหรับใครที่กำลังเริ่มหัดทำงานไม้หรือว่างาน woodworking นะครับก็ไม่ได้แก้ไขยากอะไรเนาะวิธีการเจาะพวกนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีเทคนิคอะไรนะครับหรือว่าอยากจะแชร์อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันเพิ่มเติมได้อาจจะมีเทคนิคอะไรที่ช่วยเหลือในเรื่องของการเจาะได้อีกบ้างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะสวัสดีครับ